โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับ พอดีวันนี้มีหลายอย่างเลยที่อัปเดตเข้ามา เอาเรื่องแรกก่อนครับ AXP เหมือนที่ผมเคยคุยไปในกลุ่มแล้วครับ AXP เนี่ยมันก็คือการที่ Axie ของเราเนี่ยจะสามารถมีเลเวลติดตัวได้ คือ AXP นะครับมันเป็นค่าประสบการณ์ที่เราต้องเอา Axie นั้นไปลงเล่นจริงๆ ไม่ว่าจะเล่นใน Origin Homeland Axie Doll หรือว่า Leyline ครับ แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงแค่ตัว Origin นะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นอะไรที่เพื่อนๆเล่นกันเยอะเยอะสุดแล้ว คืออย่างนี้ครับ ค่า AXP เนี่ยมันคือค่าประสบการณ์ของ Axie ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีค่าประสบการณ์ที่จะต้องเก็บ ถามว่าเก็บไปทำอะไร อนาคตคือเก็บไปอัพ part ก็คือเหมือนตัวฟรีที่เราอัพ part ไปเมื่อซีซั่นที่แล้วครับ ที่เขาให้ทดลอง อัพแล้วมันก็จะเก่งขึ้น ทีนี้ค่าประสบการณ์ AXP เนี่ยมันติดตัวครับ หมายถึงว่าได้แล้วได้เลย ไม่ว่าเราจะเอาไปโพสต์ขายลงใน Marketplace หรือส่งให้เพื่อนเนี่ย ค่า AXP มันจะไม่มีการรีเซ็ตครับ มันจะติดตัวตลอดไป ดังนั้นค่า AXP เนี่ยคือจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ Axie หน้าตาเหมือนกัน แต่มีคุณค่าต่างกันโดยการที่เราต้องเอา Axie ไปเล่นครับ งั้นแสดงว่าสมมุติว่าเรามีตัวเนี้ยเนี่ยตัวพิษมาตรฐานเนี่ยพิษหลักมาตรฐานเนี่ยมีเต็มเลยราคาตัวละ1,000 บาท เจ้า AXP เนี่ยจะทำให้มูลค่าของเจ้าตัวเนี้ยไม่เท่ากัน เพราะว่าสมมุติ AXP มันเป็นเริ่มที่1เนี่ยก็คืออัพ part ไม่ได้เลย ก็ราคา1,100แต่ถ้า AXP สูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะสามารถอัพ part ได้โดยที่จากที่ผมยังไม่ชัวร์100%นะ น่าจะอัพได้ 3 หรือ 4 part แต่ผมคิดว่าน่าจะอัพได้ 3 part แหละ อ่ะ เรามาดูต่อ โดยที่ AXP เนี่ยครับ ใน 1 วันเนี่ย เราเอา Axie ลงไปเล่นเนี่ย ถ้า Axie เราชนะใน Origin 1 เกมตอนที่มีจี้นะ จะได้ 150 AXP แปลว่า 1 วันเราเล่น 30G เนี่ย ถ้าเราชนะทั้งหมดเลยเนี่ย มันจะได้ทั้งหมด 4,500 AXP แต่ผมคิดว่าเราไม่ชนะหมดหรอกครับ มีคนคำนวณมาแล้วว่าถ้าสมมติว่าเราเอา Axie ตัวเนี้ยเล่นทุกวันเลย แล้วชนะทุกวันได้วันละ 4,500 AXP เราจะต้องเล่นทั้งหมด 98 วัน ก็คือ 3 เดือนนิดๆ เพื่อที่จะให้ Axie ตัวนั้นนะครับเลเวลตันที่ 30 เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ชนะทุกวันก็มากกว่า 98 วันครับ ถ้าชนะทุกวันมันเริ่มที่ 98 วัน โดยเมื่อเราเล่นเนี่ย ค่าประสบการณ์มันถึงจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ยครับ มันจะมีตัวเลขบอกอยู่ มันก็จะอัพเลเวลไปเรื่อยๆ โดย สมมุติว่าเราเก็บค่าประสบการณ์ถึง 13,310 เนี่ย เราจะต้องกด Ascend ก็คืออัพเลเวลมันโดยใช้ AS จำนวนหนึ่งในการอัพ อัพได้ทั้งหมด 3 ขั้นครับ ก็คือต้องใช้ AS กดทั้งหมด 3 รอบ ซึ่งยังไม่เปิดเผยนะว่าตอนนี้ใช้เท่าไหร่เขายังไม่ได้บอก ตอนนี้ก็คือให้เราใช้เก็บเลเวลไปก่อนนะครับผม โดยตอนนี้ถ้าเราเข้าในหน้า Marketplace เนี่ยใน Axie อะครับ มันจะมีตรงนี้ อันนี้คือเลเวล อย่างคนเนี้ยเขาใช้ตรงนี้เล่นบ่อยแล้ว เลเวล5จริงๆ ตัวนี้มันเป็นตัวกากนะ เพราะว่าปากมันเป็นโคทาโร่ราคามันอยู่ที่ 10 กว่าดอลเอง แต่พอเป็นเลเวล5เนี้ยครับเขาก็เลยจะตั้งขายที่ 24 ดอลก็คือราคามากกว่าเพื่อนในประมาณ 20-30%นี่ขนาดไม่ใช่ตัว meta นะ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟัง แปลว่าดูเลเวลตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นตรงด้านหน้าเลยใน Marketplace ที่เพิ่งอัปเดตมา แปลว่าง่ายๆครับ AXP เนี่ยจะทำให้ Axie ที่ skill เหมือนกันหน้าตาเหมือนกัน มีคุณค่าที่ต่างกัน อย่าลืมนะครับ มันติดตัวขายไม่ reset give ให้เพื่อนไม่ reset ซึ่งพอเราเอา Axie ตัวเนี้ยที่มีค่า เข้าไปเล่นใน season นะครับ เราสามารถอัปเกรด part มันได้ แต่พออัปเกรด part มันเนี่ย รู้สึกว่าจบ season น่าจะเอาออกนะ นี่เขายังไม่เปิดเผยนะ เดี๋ยวว่ากันอีกทีตอนมีข่าวครับ ซึ่งก็เหมือนที่ผมเคย spoil ไปก่อนหน้านี้แล้วว่า ทำไมช่วงนี้ทีมพิษถึงมาแรงแล้วราคาขึ้น เพราะว่าทีมพิษน่าจะเป็นทีม ไม่กี่ทีมที่คุณสามารถใช้ 3 ตัวลุย 3 era ได้อะดูกันต่อไปครับ เหมือนที่ผมเล่ามาทุกครั้งครับว่าทีมพิษเนี่ย ถ้าคุณมี 3 ตัวเนี่ย คุณสามารถเล่นได้ตั้งแต่ Rare Era Epic Era และ Mythic Era มันเล่นได้ครับ ไปย้อนดูคลิปเก่าๆผมได้นะ ผมเคยมีเล่าถึงแล้วโดยทีมพิษที่เล่นได้เนี่ยจะต้องเป็นทีมพิษที่มีมือมารก็คือ จะต้องมีตัวพืชหนึ่งตัวอยู่ในทีมครับ นี่ไง พิษน้องผมยิ้มหมดเลย เพราะว่าผมจะใช้ 3 ตัวนี้ลุย 3 era เลยเพื่อเก็บ AXP ครับ เพราะคุณลองคิดดูนะ คุณชนะทุกวัน คุณยังต้องใช้ตั้ง 98 วันกว่าคุณจะครบ ซึ่งไม่มีทางชนะทุกวันอยู่แล้ว แปลว่าถ้าคุณใช้ 3 ตัว rare เปลี่ยน 3 ตัว mythic เปลี่ยน 3 ตัว epic เนี่ย คุณคิดว่า Axie ตัวหนึ่งอะครับ มันจะสามารถ อัพพาได้ไหม เป็นไปได้ยากมากครับ และจุดเนี้ย ผมคิดว่ามันจะเกิดสายฟาร์มขึ้น ก็คือเป็นคนที่เล่นใน rank ไม่ได้สนใจหรอกว่าจะอยู่ rank เท่าไหร่ แต่เขาเน้นในการเอาตัวตลาดที่ season นั้นๆ คนชอบ หรือเป็นตัว meta เนี่ย มาเล่นเพื่อเก็บเลเวล แล้วก็ลงขายเพื่อ dump ราคา เอ้ยไม่ใช่ เพื่อ up ราคาโทษทีครับ ก็คือเอาตัวตลาดแหละ ที่คนชอบกัน มาเล่นใน rank เพื่อเก็บเลเวลครับ แล้วก็ไปโพสต์ขายให้มันมีมูลค่ามากขึ้น เขาเลยเรียกว่าสายฟาร์มเลเวล ไม่ได้ฟาร์มขวดกับเอสนะ แปลว่าฝ่ายฟาร์มประโยชน์ได้อะไรบ้างหนึ่ง คุณได้ เอาตัวที่เป็นตัวตลาดอยู่แล้วมาเพิ่มเลเวล มูลค่าตัวมากขึ้นไปโพสต์ขาย เพราะคุณอย่าลืมนะ ถ้าคุณเอาตัวตลาดมา อย่างเช่นทีมพิษเนี่ยแล้วคุณก็ set rune charm เหมือนเดิม เช่นสมมติผมเอาตัวเนี้ยมาเล่นเลย เล่นครบเลเวลสมมติเลเวล9แล้วผมพอใจผมอยากขาย ผมเอาไปขายปุ๊บ ถอด rune charm ออก ผมไปใน market ผมซื้อเลเวล1มา ใส่ rune charm เดิม เก็บเลเวลต่อได้ครับ แปลว่าทีมพิษตอนนี้มันได้เปรียบมากคือคุณเซต3ตัว ที่มันเล่น3 era ได้ พอเลเวลถึงหน้าพอใจคุณดูราคาแล้ว คุณไปแปะขายขายออกปุ๊บ คุณซื้อตัวใหม่ที่เป็นเลเวล1มา ใส่ rune charm เดิมเล่นต่อได้ คุณได้ประโยชน์ 2 ทาง ประโยชน์ทางแรกคือ คุณได้อัพ AXP เพื่อขาย ประโยชน์ที่ 2 คือคุณได้ฟาร์ม SLP ประโยชน์ที่ 3 คือคุณมีโอกาส craft rune charm ขาย ประโยชน์ที่ 4 คือ คุณไต่ rank เก็บ AS ได้ ติด top 100 top พันก็ได้หมด เห็นไหมครับ วิธีหาเงินมันก็มากขึ้น นี่ผมยกตัวอย่างนะ น้องพิษผมยิ้มเลย3เอล่า3ตัวไม่เปลี่ยนแล้ว ผมขายตัวอื่นทิ้งแล้ว ผมจะใช้ 3 ตัวในเก็บ แล้วก็ผมอาจจะมีสลับเอาตัวในฟาร์มผมมาฟาร์มบ้าง แต่ผมดูก่อนว่าผมไหวแค่ไหน อ่ะ เรื่องต่อไปครับ มีคนถามเรื่องตัวฟรีเยอะ อันนี้ก็คือหน้าตัวฟรีที่มันจะมาในซีซั่นหน้า แน่ๆ3ตัวเราต้องไปเล่นด่านนะ มี chapter 2นกเนี่ยจะเป็นสายขนนก พิษเนี่ยก็จะเป็นสายยิงพิษ บัคนี่รู้สึกจะเป็นสายเกราะนะ เรามาดูแต่ละตัวกันผมยังไม่ได้อ่านเหมือนกัน เราจะเข้าไปดูกันนะครับโอเคเราเริ่มที่นกก่อน นกเนี่ย เดี๋ยวผมเริ่มที่นกนะ นกเนี่ย rune ที่ได้มาตอนฟรีเนี่ยเอาภาพไม่ชัดนะครับ นิดนึงโทษทีผมอ่านให้ฟังแล้วกัน จนกว่าจะถึงรอบสี่ของการเล่นเราครับ จะได้ Feather Dagger 1อันฟรีๆขึ้นมือนะ Feather Dagger เนี่ยที่ใช้แล้วจะหายไปเลยนะ ไม่ลงกอง Banish แปลว่าใช้ปั๊มไหให้โทปานไม่ได้นะ เขากันมา ก็คือไอ้ขนนกที่ใช้เนี่ย ออกจากเกมหายไปเลย ไม่ลงกอง Banish ครับ แล้วก็ on use แล้วก็ on target ถ้าเอาขนนก รู้สึกว่าถ้าเอา Feather Dagger เนี่ย ไปตีตัวที่ติด weak อยู่แล้วอะครับ ที่น้อยกว่า5 weak มันจะเพิ่มอีก2 weak คือนกมันเป็นสายยัด weak อะครับ แล้วก็อันนี้ rune นะ อันนี้ charm อ่ะ ให้ดู charm charm ก็คือถ้าฝ่ายเนี่ยก็ได้ขนนกไอ้สีชมพูอะครับ ที่ทำให้ตีแรงขึ้นนะครับ2อัน ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ อ่ะ เรามาดูต่อครับ อันนี้เป็นการ innate ครับ เป็นการเหมือนพวกบัมปี้อะครับ ใช้ตอนต้นเนิน มันจะเพิ่ม2 damage บวก20ก็คือ มันจะเพิ่ม damage 2ครับ จนเต็มที่ที่20ถ้าที่ผมเข้าใจไม่ผิดนะพอดีภาพมันไม่ชัดอ๋อ ทุกๆฮิตมันจะเพิ่ม damage 2ครับ cap ที่20มันจะน่าจะเป็น buff แยกขึ้นมาแหละ ตัวนี้นะ อันที่2ของนกครับ ถ้าเรามีการ์ดบนมือเนี่ย5ใบก็จะจั่ว draw one random skill or secret ใน discard pile ครับเนี่ยนะ ถ้าเรามีการ์ดน้อยกว่า 5 ใบบนมือจะจั่วสุ่มการ์ด skill การ์ดหรือการ์ดกับดักจาก discard pile ขึ้นมา หรือจั่ว attack card ก็คือใช้ในการจั่วการ์ดแหละ อันนี้ขนนก1จี้ เลือกตีตัวไหนก็ได้ครับ ตี3ฮิตก็คือตัวไหนก็ได้ตี75แรงนะ ต่อครับ เลือกตีตัวไหนก็ได้ครับ อันนี้0จี้นะ heal 10 อันนี้ไม่คืออันนี้อะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะเป็น นะ อ๋อ เลือกจ่ายฝุ่นจี้ ฮิว10ก็คือฮิวตัวไหนก็ได้10เอาไว้ใส่พวกไวท์เศษนะครับแล้วก็จะ add การ์ดใบนี้นี่ add การ์ดใบนี้ไปที่ discard pile ครับการ์ดใบนี้ จ่าย1จี้ random ตี3ฮิต แล้วก็ next turn ก็คือได้ขนนกฟรีขึ้นมือใบหนึ่งอ๋อก็คือใช้ใบนี้ ได้ใบนี้เพิ่มเข้ามาในกองสุ่มตีแล้วก็ add ขนนก ใช้ใบนี้0จี้ได้ใบนี้ฟรีก็คือเหมือน เพิ่มใบนี้เข้ามาในกองเลยนะ เพิ่มเข้ามาในกองฟรีๆแปลว่าการ์ดคุณก็จะ มากขึ้นในกอง แต่มันก็ทำให้จั่วได้การขี่ยากขึ้นนะพูดถึงมันก็มีข้อดีข้อเสีย อันนี้ จ่าย2จี้ ตี25มาดูความสามารถกัน เลือกตัวไหนก็ได้ตี5ฮิตก็คือตี5ตี125แล้วก็หายไปเลย อ๋อแล้วก็ลบ Feather Dagger บนมือทั้งหมด นะ Delete all Feather Dagger from hand bonus 5 damage per อ๋อโอเคผมเข้าใจแล้ว เรามีขนนกฟรีอยู่บนมือถูกป่ะครับสมมุติผมมีขนนกฟรีอยู่บน5ใบ จ่ายใบนี้ตีก่อนจ่าย2เลือกตัวไหนก็ได้นะเหมือนไอ้หางพัดไอ้หางใบไม้อะเอ้ยไม่โทษทีเหมือนหางขนนกที่จ่าย2จี้ตีแรงแรงครับที่มันจะทำให้ขนนกเราหายไป7อันนะขนนกชมพูแล้วมันก็ตีแรงคล้ายๆกันอันนี้ก็คือจ่าย2จี้เลือกตีตัวไหนก็ได้นะตี5ฮิตก็คือ damage เริ่มต้นที่25ลบขนนกทั้งหมดบนมือโดยขนนกแต่ละอันที่ลบไปบวก damage 5ถ้า บวก damage 5โอ้โห แปลว่าน่าจะ per hit นะ โอ้โหเฮ้ย เขา per card คือเขาไม่ได้บอกว่า per hit หรือเปล่าสมมติว่าผมมองว่าไม่ per hit ก็คือ125ลบ5ก็ตี175แต่ผมคิดว่าอาจจะ per hit นะ แปลว่าถ้าตี5ฮิตเนี่ยสมมติผมลบขนนก5ใบ ก็คือ25แปลว่าตีฮิตละ50ตีผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างอันนี้แหละไม่งั้นการมันไม่คุ้มลบขนนก5ใบ บวกใบละ5คือ5 5 25 25บวก25เป็น50ตี50 5ฮิตคือ250เอาเรื่องอยู่นะ อันนี้ของนกนะครับ ต่อแปลว่านี่ไงมันเลย combo ในการเรียกขนนกรัวๆแหละเพื่อมาใช้ใบนี้ อ่ะ พิษที่คนไฮครับผมบอกเลยนะพิษฝรั่งไฮมาก แล้วผมบอกเลยว่าอันนี้มันทำให้หางกีฬาพิษตัวเนี้ยเอามาใส่ทีมเล่นได้นะแล้วมันทำให้หางกีฬาเก่งอ่ะเรามาดูกัน เอา rule ของมันก่อน จนกว่าจะรอบ4ของการเล่นแปลว่า4รอบ4รอบการเรา4คือ4รอบการเล่นของเรา turn คือ เรา turn 1ศัตรู turn 2แต่รอบการเล่น4รอบคือเราเล่น4รอบ When your turn start ยิง 1 poison stack random 5 ที แปลว่าสุ่มยิง 1 พิษ 5 รอบก็คือสุ่มยิง 5 พิษ แปลว่า 4 รอบการเล่นคือสุ่มยิง 20 พิษ โกงมาก อันนี้ก็น้องๆถุงมือครับ ยิง 1 แล้วก็ยิงอีก 1 ก็คือประมาณยิง2นั่นแหละ ถ้าใส่การ์ด0จี้ก็ยิง 1 ถ้าใส่การ์ด1จี้ก็คือยิง1บวก1เป็น 2 แค่นั้นเองก็คือเป็นน้องๆถุงมือ แต่ยิงแบบ random นะ โอเค การ์ดใบแรกเป็นการ์ด power ครับ innate เหมือนกัน When your turn start สุ่ม1 poison to all random 4 แปลว่าอะไรครับ สมมุติว่าเราผมใส่ให้ตัวไหนได้ในทีมตัวหนึ่ง ทุกๆตาที่เริ่มขึ้น สุ่มยิง1พิษ4ครั้งก็คือสุ่มยิง 4 พิษ ทุกตานะครับ จะจดเกมสมมุติเล่นไป 10 เล่นไป 20 turn คือ 10 ตาเรา ก็คือสุ่มไปแล้ว 40 พิษนะครับ เพราะมันจะสุ่มตาเราเนี่ย 1 พิษ 4 รอบก็คือสุ่ม 4 พิษ เราเล่นไป 10 ตาก็ 40 พิษอ่ะแต่แบบ random นะ แปลว่ายิ่งตัวละครอีกฝ่ายเหลือน้อยเท่าไหร่ ไอ้2ตัวที่เหลือก็จะโดนพิษเยอะ หรือเล่นอีกแบบก็คือสุ่มพิษไปเรื่อยๆเลย อันเนี้ยไอ้การ์ดใบเนี้ยมัน combo กับ rune นี้ แปลว่า 20 บวกกันนี้ต่อนะ เยอะมาก โอเคทำให้กีฬาแรง ถูกปะครับ เพราะว่าทุกตัวติดพิษเยอะ อ่ะต่อนะ อันนี้จ่าย2จี้ heal 40 นะ โห มาดูทำอะไรได้ ค้างบนมือครับ retain heal all ally คือ heal เพื่อนเราทุกตัว 40 แปลว่าถ้าใส่ไว้เศษ heal 40 แล้วก็ล้างพิษ 3 ทุกตัว เลือก target enemy 1 ตัว double the target poison stack เหมือนหางงูเลยครับ ความสามารถเหมือนหางงูแต่ไม่มีตีเป็น heal ทุกตัว จ่าย 2 จี้ ใส่ไว้เศษได้ double stack เหมือน รู้สึกหางงูมันไม่ double นะ โทษที หางงูมันคูณ 1.5 อุ้ย ดีกว่าหางงู โทษที หางงูเนี่ยติดพิษ 20 ยิงหางงูไปบวกอีก 1.5 เท่าก็คือบวกอีก 10 แปลว่าติดพิษ 20 บวกอีก 10 เป็น 30 แต่ใบนี้ติดพิษ 20 มัน double เลยเป็น 40 จ่าย 2 จี้ 40 อีกตาหนึ่งปลาขวด อีกตาหนึ่งกีฬาแปลว่าตัวนี้เหมาะกับ combo กับทีมปลาขวดวินอมมาสเตอร์หรือจะเล่นกับกีฬาก็ได้พอๆกัน โอเคต่อนะครับ อันนี้จ่าย 1 ตี 60 heal 1 HP per poison on target แปลว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะถึกมาก ถ้าศัตรูมีตัวติดพิษ 40 ตีปุ๊บเรา heal 40 โอ้อันนี้จ่าย 1 ตี 60 ครับ บวก2 damage per poison แปลว่าตี 60 ถ้าตัวที่เราเจอติดพิษอยู่ 40 มันตีเลย 40 บวก โอ้บวก2 per poison ติด 40 ก็คือบวก 80 ตี 140 ตัวไหนติดพิษ 40 ครับ มันตี140แต่อย่าลืมซีซั่นนี้ White Phase มันต้องใช้ทุกคนแหละเพราะพิษมันมาแรงจริง พิษมาแรงเลือดไหลมาแรงเดามาแรงทุกคนใส่ไว้ White Phase หมด ทีมนี้เหมาะกับทีมที่แบบสแปมพิษรัวๆนะแปลว่าในทีมเป็นผมนะผมใส่ตัวนี้ ผมใส่กีล่าผมใส่หางงูผมใส่ไซบาร์ไซบาร์คือหูมีดอะครับ เน้นเพิ่มพิษรัวๆเหมาะกับทีมนี้หรือคุณจะไม่ใช้กีล่าเลยก็ได้นะคุณใช้ตัวฟรีตัวนี้คุณใส่เป็นพิษหางงู2ตัวก็ได้แล้วเป็นเล่น Venom Master ไม่ต้องใช้กีล่าก็ได้นะ แต่ตอนนี้ตัวกีล่ามันถูกใช้กีล่าก็ได้ใช้หางงูก็ได้ใช้หูไฟบาร์ก็ได้ ไอ้ตัวนี้มันเลยแพงอะตัวที่เป็นเขา spear ครับที่มันเพิ่มหนามแล้วมันก็ combo กับไฟบาร์แล้วก็หางงูมันเลยแพงเพราะมัน combo เล่นกับตัวฟรีได้น่ากลัวนะถ้าคุณเจอคุณต้องรีบเก็บนะ ถ้าคุณเล่นทีมพิษมือมานะครับแล้วคุณเจอทีมเนี้ยผมแนะนำคุณต้องมีไหต้องมี Snake Jar ตอนนี้ทีมตัว Snake Jar เลยราคาพุ่งไงเพราะว่าถ้าเจอพิษด้วยกันคุณก็ต้องใช้ไหแหละในการรีบจบเหมือนกันใช้ไหใช้มือมาร เขาอาจจะใส่เป็น Snake Jar มือมารก็ได้คือคุณต้องรีบล้างรีบจบไม่งั้นคุณเจอ เขาปาขวดเขาปามือมารถ้าคุณล้างพิษไม่ทันแปลว่า คือทีมที่ผมเล่าไปคลิปก่อนครับที่เป็นทีมพิษมือมารนะผมใส่ล้างทุกตัวนะเพราะผมจะประกันทีมที่เป็นตัวฟรีตัวนี้ แก้ทางหูไอ้เขา spear หูไฟบาร์หางงูด้วยเพราะ เราจะต้องเหลือ1ตัวไว้รอฉะนั้นเราควรจะเหลือ พืชหรือตัวไหไว้เพื่อที่ว่าเราจะได้ gen มือมาหรือใช้ไหแตกในการช่วยชนะครับนี่ผมแนะนำนะเพราะมัน gen พิษแรงมากอันนี้ต่อครับจ่าย0ฮิว5นะ จ่าย0ฮิว5แปลว่าอะไรครับมันใส่ไว้เฟสได้ครับเพราะมันฮิวเอ้ยโทษทีอันนี้ไม่ใช่ฮิวอันนี้กับดักโทษทีถ้าฮิวเป็นสีเขียว เดี๋ยวผมกลับไปเห็นนะจ่าย0เกราะ5แปลว่าใส่ไว้เฟสได้นะ เลือกตัวไหนก็ได้ target any ally คือเลือกสมาชิกเราตัวไหนก็ได้ ใช้ได้3ทีนะ ยิง3พิษ ไปที่ random แล้วก็เอาตัวนี้ add เข้ากองอีกใบหนึ่งโกงมากนะ จ่าย0จี้ ฟังนะจ่าย0จี้ เพื่อเกราะเพื่อเราตัวไหนก็ได้เกราะ5ใส่ไว้เฟสล้างพิษได้ สุ่มยิง3พิษฟรีๆ ไปที่ Random Enemy แล้วก็ add ตัวเองเข้ากองไปอีกใบหนึ่ง คือมันทำให้คือสังเกตตัวฟรีมันจะมีการ add การ์ดฟรีเข้ากองครับ ข้อดีก็คือการ์ดมันศูนย์จี้ข้อเสียคือการ์ดมันรกครับ ถ้าจะเล่นก็ควรจะมี retain การ์ดได้โอเคจ่ายศูนย์จี้ยิง3พิษ random add ตัวเองเพิ่มเข้าไป แปลว่าไอตัวฟรีเนี่ย gen พิษไวมากอ่ะอันนี้ครับต่อไปเหตุจ่าย1จี้ฮิว30ใส่ไว้เฟสได้นะ Apply 3 พิษ Random 3 time ถ้าถามผมนะ ยิง 3 พิษทั้งคู่ แต่อันนี้มัน heal 30 ใส่ White Phase ได้ ไอหางนี่โกงกว่าเยอะครับ จ่าย0เกาะ 5 ยิง 3 พิษก๊อปปี้ตัวเอง โหดมาก แปลว่าทีมเนี่ยครับ ถ้าเป็นผมเล่นนะ ผมเอาตัวฟรี1ผมใส่หางงู2เลย แล้วหางงูตัวหนึ่งผมจะเป็นหางงูที่เป็นมือมารด้วยอะ เพราะว่ามันใส่ White Phase ได้ทุกตัวเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมเป็นหางงูเล็บทาย เออ โอ้ แปลว่าตัวฟรีเนี่ยครับ หางงูหูไฟบัฟเขา spear มาเลยแพง ถามว่าเราเป็นพิษหลับเราจะสู้ได้ไหมก็สู้ได้ครับ รีบเอาหลับกับล้วงอะครับ ฆ่าไอ้ตัวนี้ก่อน เพราะตัวนี้เป็นตัวที่ gen พิษไวและแรงมาก พิษหลับก็สู้ได้ครับ คือพิษหลับมันราคาถูกกว่าแหละ แต่มันปรับมาสู้กันได้ แล้วมันสู้ทีมอื่นได้ คือถามว่าทีม comp เนี่ยแพ้อะไรครับ แพ้ทีมตีครับ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการสะสมพิษ ทุกใบเลย นี่ก็กินจี้ นี่เปลืองจี้ เปลืองจี้ สองนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์ อันนี้ลกมือ แปลว่าทีมมันค่อนข้างลกครับ ถ้าเราเล่นไวๆเราก็สู้ได้อยู่ ทีมตีก็สู้ได้อยู่นะ พูดถึง อ่ะ ตัวต่อไปครับ แมลง ดิสเอ็กซี่ ถ้าตัวเนี้ยมัน whenever ถ้าตัวเนี้ยใส่การ์ดเกาะเมื่อไหร่อะครับ single attack มันบวก5 damage ไปเรื่อยๆ จนครบ 40 แปลว่า ถ้าแมลงในทีมตัวแมลงในทีมตัวไหนอะครับ ใส่เกราะ อ๋อไม่ใช่ when this โอเค ไอ้ rune เนี้ยไปใส่แมลงตัวไหนก็ได้ แมลงตัวนั้นทุกๆ ครั้งที่เพิ่มเกราะ จะได้บวก5 damage บวกเต็มที่ 40 ก็กลางๆ charm มันบวก1 cocoon per energy spend โอเค มาดูการมันครับ จ่าย0จี้ heal 10นะ ใส่ White Phase ได้ เลือก ally ตัวหนึ่ง clean หนึ่งครั้ง แปลว่าใส่ White Phase ลบ debuff 6สายแมลงใส่เกราะตีน่าจะมา อันนี้รีบักรู้จักกันอยู่แล้ว ต่อไปครับ อันนี้ค้างบนมือ เกราะให้เอ็กซี่ทีมเราทุกตัว 20 discard บวก 10 shield per turn ที่อยู่บนมือ อยู่บนมือ 5 turn น่าจะมี cap นะ พอดีภาพมันมีแบบอ้อมีโทษที นะ โทษที โอเค retain บนมือครับ บวก 10 shield per turn นี่นะ อ่ะ บวก 10 shield per turn ที่อยู่บนมือ cap ที่10แปลว่าค้างบนมือ 4 ตา เกาะ 60 เกาะเอ็กซี่ของเรา 60 จ่าย 1 จี้อยู่บนมือ 4 turn ค้างเหมือนไดโนครับ เกราะเพื่อน 40 บวก 20 เป็น 60 เกราะเพื่อน 60 เลยนะ สายตีเจอตรงนี้ก็ลำบากหน่อย ต่อไปครับ 1 จี้เกราะ 60 จั่วการ์ด 1 อัน ถ้ากะ when banish ตัวนี้ได้ 25 ได้25 shield to all ละโอเค ใช้แล้วมัน ไอ้รู้สึกว่า Ethereal เนี่ย ถ้าไม่ใช้ครับ ใบนี้มันหายไป จั่วมาแล้วต้องใช้แหละ ใช้ปุ๊บจั่วการ์ดจ่ายหนึ่งใส่กรอบ60จั่วใบหนึ่ง ถ้าใช้ได้รอบมันใช้ได้รอบเดียวครับ ใช้ปุ๊บออกจากเกมเลย เพื่อเราได้ shield 25ไม่ค่อยคุ้ม จ่ายหนึ่งตี60ครับ ใบต่อไป Get บวก10 attack whenever the Axie get shield โอ้ ตีหกบวก10 damage เรื่อยๆ ตามจำนวน shield ที่ได้ แปลว่าใบนี้ตี120ได้ damage สูงสุดเลยถ้าใส่ shield ครบ6รอบ อันนี้ค้าบนมือ retain นะ ต่อไปเป็นรีบักอีกแบบหนึ่งนี่อีกแบบหนึ่ง เลือก Axie เราตัวไหนก็ได้ครับ บวก2 cocoon บวก1 cocoon ตามจนถืออยู่มือ ถืออยู่บนมือเต็มที่3แปลว่าใช้เต็มที่ บวกได้3 4 5 5 cocoon โอเค จ่าย1เกาะ65บวกได้5 cocoon คือทีมนี้มันเป็นทีมแบบทุกครั้งที่เพิ่มเกาะจะเพิ่ม damage นะครับ เป็นแมลงสายใส่เกาะตีครับ หลักๆก็ประมาณนี้ผมว่า แมลงใส่เกาะตีถามว่าเล่นได้ไหมได้ก็คือมันเป็นแบบแนวใส่เกาะตีอะครับ แต่มันก็ช้านะ แต่มันก็ถ้าตีมันไม่ตายมันก็คงหนาหนาอยู่อะอาจจะต้องแบบโยกหน่อย แต่ผมว่ามันโดนพิษมันก็ตายอะยกเว้นคุณใส่แบบ white face เยอะๆ ตัวพิษนี่น่าเล่นสุดแล้ว ถามผม อย่างที่เล่าไป อันนี้ก็วันนี้ก็มาอัปเดตเท่านี้ครับเดี๋ยวในรอบหน้ามีก็จะมาอัปเดตเพิ่มนะครับ สวัสดีครับ